สวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ ร้านอยู่ราชอำเภอเมืองราชบุรีนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าเข้าอีกหนึ่งล็อตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถพรวนดินดีเซลนะครับก่อนหลายๆท่านถามหาเพิ่งได้มานะครับ เป็นตัวนี้เป็น เอ็น เอฟ เอ ดี แปดแรงนะครับตัวนี้แปดแรง เก่าญี่ปุ่นยังไม่ได้ตรวจยังไม่ได้เช็คเพิ่งลงนี่ อ่าพวกนี้เดี๋ยวเราก็ตรวจเช็คยางซีลซีลล้อพวกนี้นะครับ ซื้อจากเราไม่ต้องกลัวเราสั่งซีลจากญี่ปุ่นมา เป็นกุลุตกุลุตนะฮะ ไม่ต้องแปลงครับซื้อตรงรุ่นแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นมิซู สตาร์ทกุญแจ มิซูรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นใหม่เอกลักษณ์เขาคือ สี มันทำเหมือนไม่ได้รองพื้นนะครับมันก็จะเนี่ย โดนแดดโดนฝนก็จะมีสนิมขึ้น อ่าแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่สวยได้มาถูกแล้วก็ขายถูกดีเซลที่ไหนครับมีราคา สองหมื่น ต้นๆแหมร้านนี้เรามีแน่นอนอ้าวตัวนี้คูบูต้า ตัวนี้โอ้หายากด้วยครับนี่ดูยาง ไดสตาร์ท นี่ครับดูครับ Direct Injection Extra เลยนะครับนี่ Direct เครื่องหัวฉีด Direct แถมยัง Extra อีกนะครับ ดูครับสวยๆมาดูกันสิกี่แรง เก้าจุดห้า แรงครับนี่ หายากด้วยตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจมีเครื่องมีอะไรจะแยกเครื่องแยกโครงบอกนะครับเดี๋ยวจัดให้มีมาสามคันนะครับ อ่า แล้วก็ ฝั่งนี้ รถตัดหญ้าวางลายมาอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับหญ้าเยอะยังมาอยู่ครบเลยนี่ญี่ปุ่น นี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ อ้าวแล้วก็ เอวอ่อนเข้ามาสามคันนะครับ อ่าคันนี้ก็เป็นเครื่องคูบูต้านะครับยังไม่ได้ตรวจเช็คกำลังเข้ามา ดำทุกคันนะครับคันนี้ก็ดำอันนี้เดี๋ยวเราก็ตรวจเช็คให้นะครับ อ่าคันนี้ เห็นแบบนี้นะครับ ขับได้นะครับเครื่องคูบูต้า ดำด้วย อ่าอันนี้สภาพ ไม่สวยแต่ขับได้เดี๋ยวเบาะเบิดแล้วก็ทำการแก้ไขให้ ราคาก็ว้าวๆนะครับไม่ได้แพงนะครับ อ่าส่วนคันนี้ก็อีกคันหนึ่งคันที่สามนะครับดำทั้งคู่นะครับ อ่าเราทำการถอดไปตรวจเช็คอ่าสลักหลวมนะครับเข้าลงกลึงให้เรียบร้อย ดำหมดนะครับ อ่า นี่ก็สวยๆมาจากญี่ปุ่นนะสภาพนี่ถือว่าสวยนะไม่ผุยางก็ใช้ได้ครับยางบ้านเรามีขายนะครับนี่ดำอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันกำลังตรวจเช็คนะฮะ นานๆเข้ามาที จัดมาซะเต็มเลยครับโอเค หรือว่าท่านใด เป็นช่างงบน้อยทักมานะครับ เอาไปตรวจเช็คเอง พวกนี้ทำง่ายครับ มันเป็นงานอะไรบ้านเรานะครับ หาง่ายนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ นะครับ แอดไลน์ก็เบอร์โทรเลยครับ เบอร์เดียวกัน ร้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ สวัสดีครับ เยี่ยม